สบายดีพี่น้องสบายดีทุกคนเด้อย,ยินดีต้อนรับเสื่อสองเอาปลาเนี่ยบพี่น้องมืง่อสิภาคพี่น้องออกลานูน้นนะออกลานู้นหน่าพี่น้องตามซ้ายห่วยเนาะข้าสิกใจเนี่ยอันนี้เทากะัมีกราบพี่น้องกราบประมาณกาล้างซีบล้าเนาะเอามาใส่มือนี้ตาตกแดงเด้อตกแดงตกเพื่อนหลวงพ่อป้าหัวใจถ้าละครบ้าน ปรนนะม,ลลมาณสีม่วงขึงนะม,มากับเบากว่วงเด้พี่นาเออมีอน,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 นี่อยู่นี่แข้นไก้งไว่มเจ้าข้าไปลนพะนตอนนี้กะกำลังหล่อหาวางใจเนาะ,ะหล่อหาทางวันพี่เนาะขับไปใส่ไกลไดนเฉกรซ้ กำลังรอเนอะถ้าน้ำขผลรไลด้วยงนี่าาเห็นถ้ามันเยมันยอะะห้อยขี่นกทุกคนใส่เลยนโพนนี่นตามเรือไลอีกแล้ว เอาตอนนี้ก็ร่างใส่เนาะเมียคือมันต้นหอยพี่น้องเดี๋ยวกับห้ามไม้ได้ร้องหนูเบื่อเลยคือมันต้นจังได้จังได้มีแป้งหล่อมาเนาะนี่เลย แต่ล้วก็เอาที่เอาไปใหม่ปุ๊บเนาะเจอมาไหนแบบนี้วะใส่เน้นกับไปล้างที่สองมาเนี่ยนอนพี่น้องบนที่สองป้าบน้องใหม่เลยพี่น้องมีเขียนปะ อ๋อนั่นห้อยยังสิเป็นไฟมะเห็ดบดยอมอ่ะเขามาอมน,นอนนี่ต้องทุดร <c oughs> องกันได้จังนยพี่นอะเผื่อแม่นนี้เนาะต้องหนีเลย นัำเตะน้ำเตะที่สามพี่นอออ้องขอามานงองเลามือสวดได้พี่นอ้องม่อทิตครับเนาะ มาลังดีซีกันหอยนลังนี่ลังแตงนะดีซีทุกคนับแตงในรังโบมีพากระแตเนาะ <c oughs> เอาหวกมันนะ่ะมาดอันี้ช้มาดลวดลองบ,นบอนโบเห็นหอยเนรอใส่เว้แนะ ลองเสีเสยวเลยใส่กาบเกงแหละพี่น้องร่อมากัยแหงจนมาสีมะฮอดบันบนบนบน็นายางพี้นอางไหนก็บั็นย่าไปตั้งนานแบบไปนั่รอท้งนี้แหละถ้ามาใส่ยุด อยูแถวสวนน่ะพ่อมันอืดแท้เลยเนาะวางใจนู้เอืดมาจากปีนพ่าพี่เนาะหล่อสายกราฟนะหล่อไปทางมันยากพ่กราฟมาสวนน่าเก่าเลยพี่เนาะเนี่มาใส่อยู่ดอนพี่เลือกแห้งพี่เนาะเออหล่อกราฟกันยะแบบนี้หล่อไปไกลผมมีทางสายเนาะ ใส่หมวกเลยใส่หมวกเลยสิขาวแล้วแดง มาล้งจุาด้พี่น้องอมันไก่คำเลยพี่น้องต่ออีกสองแกล้างจาล้างด้ปายุงยุงงร้ายเลยนะตัไปไหนตัวไปไหนเนเตตัไปไนตตัวนบัอีสอร <c oughs> อ้าทุกคนกล้าอยางจรร้ังกลาแบะกร้บยังซองแสดงว่าใส่ไปแล้วกลังพี่นนองเพราะกลามีเก่าล้งเนาะขนาดกลาดเหลียงใส่บะเบิดพี่นนอะโอ้เตรียมลุ้นกันเหมือนเอือนพี่นนองไปพอกันมหไพี่หนาเด้อ